สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายคือเก่า มาหมองเก่าหมองเดิมนี่แหละพี่น้องมาหาอยากหากิน หาเก็บเห็ดเผิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่า มาลุ้นไปนำกันพี่น้องว่ายายสิได้บ่มื้อนี้ เข้ามาในป่าเก่าป่าเดิมนี่แหละพี่น้อง ดอก อ่อนๆอยู่พี่น้อง สองดอกแรกแหกมัน ดอกกำลังนุ่มๆพี่น้อง ไปน้ำริมคลองพี่น้อง ดอกอยู่ริมน้ำคักๆแน่ๆเลยคุณนะ เอาดอกเดียวดอกนี้ พี่น้อง เห็ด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  ออกอยู่ริมน้ำ โอ้ โอ้โอ้พี่น้อง โอ้เกือบตกน้ำ พี่น้อง แม่เอิญคาดว่าสิ มีหลายเติบอยู่เพราะว่าดอกหน่อยยังหลายอยู่พี่น้อง เติมอีกดอกนึงพี่น้องโอ้ ได้ป่านี่ได้เห็ดหลาย นี่ก็สิได้ย่างออกจากป่านี่พี่น้อง ไปป่าที่สองบัดนี้ โอ้แดดร้อนมาเนี่ย หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะ ย่างออกมากับแดด แดดคักแดดเนี่ย ป่านี่ คาดว่าแดดแดดคนละจังสิออก ดอกเห็ดดอกทอกันไปหมดพี่น้องถ้าได้ออกเป็นรุ่นเป็นรุ่น โอ้เห็ดพี่น้องพุ่นดอกน้อยๆกำลังเกิด พุ่นน่ะโอ้ยเต็มอยู่กำลังเกิดพุ่นน่ะได้มาเติมห้าหกดอกพี่น้อง พุ่นน่ะ เวลามองมันเกิดพี่น้องมองเห็ดเกิดเป็นสิละ มาแต่ย่างหมอบข้านเขามาน้ำมูนี่ละ ได้ก้มพี่น้อง โอ้เป็นทั้งสี่พี่น้อง นี่เห็ดที่ว่าเนี่ย โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องเอาเห็ดเสื้อซะ เดี๋ยวซุ่มหนึ่งแต่ว่าหันในใหญ่พี่น้องเอาไปซะก่อน โอ้ แต่จะมีดอกนึงพี่น้อง ป๊าดดอกนี่แม่ นู่นนี่พี่น้อง นู่นนี่มาหายามได้บ่ใครได้ โอ้พี่น้อง ขามน้ำมานี่ได้เห็ดดอกนึง ดอกบักใหญ่บุ้ย บ่ได้บ่ได้เฒ่าซ้ำ ปาดเพิ่นอันเน่าถิ่มเส้นนี่หลายอยู่ตัวนี้ เอานั่งไปนี่ก่อน เพิ่นหายายบ่ฮู้ว่าออกหรือหม่องนี่ ยายก็บ่ได้มาเบิ่งในดอนนี่ ดอกดีพอแกงได้อยู่ อืมเกือบบ่มาในดอนนี่พี่น้อง ได้เห็ดตื่มกัน สามสี่ดอก อืมพี่น้อง สองดอกอยู่นี่ ไปเห็ดมาเติมหลายดอกอยู่พี่น้อง โอ้ ดอกยังนมๆอยู่ตัว เพียดอกหนึ่ง ดอกมันเป็น บ่งามพี่น้องบ่เอาดอกดอก ข้ามน้ำไปเบิ่งคือเก่าพี่น้อง น้ำก็อยากเลิกแล้วเพราะว่าฝนตก เพียงหัวเข่าแล้ว ได้จักดอกพี่น้อง ออกมาซื่อๆเดี๋ยวน้ำเลาะคู่กันบัดนี้ใส่จังเมื่อ บรรยากาศทงไห่ทงหน้าพี่น้อง หมองเฮ็ดหน้าปัง ต่อเกี่ยวเขาไปแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดหน้าปี หาเห็ดหาน้ำเลาะคลองนี่ล่ะพี่น้อง บ่มี โอ้ เถาซ้ำพี่น้อง เถาซ้ำเถาซ้ำว่าเฮ็ดเถื่ออยู่นี่ซะ เอาละพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พน้องมาหาอยากหากินมาเก็บเห็ดเผิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่าพี่น้อง มาหมองเก่าหมองเดิมนี่ล่ะ ได้เครื่องกระตา กระตาก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ได้เครื่องตาอยู่ มีแต่ดอกนุ่มๆมื้อนี้ ยายคิดว่ายายสิเอามาขาย ก็ได้ค่าน้ำมันรถพี่น้องมาเก็บเห็ด มื้อหน้ากลับมาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง ออกเรื่อยๆ ออกทุกมื้อมื้อละได้มื้อละซ้ำพี่ละ จะเห็นดอกหน่อยอยู่หันกะลาย มื้อหน้าก็ ว่าสิมาแต่เช้า เพราะว่าสวยมากสิได้ไปเก็บเห็ดขมยูคาหรือว่าเห็ดเผิงขม อยู่น้ำหน้ายายกำลังออกพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องมาเบิ่งว่ายายสิได้เห็ดหลายบ่ทั้งเห็ดเผิงท่ามกับเห็ดยูคา เห็ดยูคาก็เริ่มออกแล้ว ฝากคือเก่าแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจมาให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งพี่น้อง เก็บเห็ดก็เก็บเห็ดอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของนั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า